เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ มีบ้านด้วยนะครับ แปลงนี้เป็นบ้านพร้อมที่ดินครับ เนื้อที่หนึ่งไร่ วิวภูเขาครับ ที่สูงบนเนิน วิวสวย อากาศเย็นสบาย มีเทอเรสไว้นั่งเล่นรับลมชมวิวด้วยนะครับ ที่สูงๆครับ วิวก็จะสวยๆหน่อยครับ อากาศดีมาก วิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาครับ ล้อมรอบด้วยภูเขาและทุ่งกังหันลม มีเพื่อนบ้านแล้วนะครับ ไม่เปลี่ยว ใช้น้ำบาดาลครับ น้ำบาดาลมีให้พร้อมใช้เลยทีเดียวครับ พร้อมกับไฟโซลาร์เซลล์ บรรยากาศชิลๆครับ เงียบสงบเหมาะพักผ่อนหย่อนใจครับ ซื้อไว้ทำบ้านพัก ซื้อเก็บเก็งกำไรก็โอเคเลย มีลมพัดผ่านตลอดครับ บางทีมีทะเลหมอกด้วยนะครับ ทะเลหมอกยามเช้า ช่วงหน้าหนาวช่วงฝนตกนะครับ ถ่ายรูปแล้วสวย อากาศดีครับ เจ้าของขายเองครับ ซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย พร้อมเปลี่ยนชื่อคนครอบครอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ สนใจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านก็ติดต่อเจ้าของได้ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้น แปลงนี้อยู่หนองน้ำใสสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ราคาเพียง หนึ่งแสนขออภัยนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่นะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่น บาทครับ บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งไร่ สามแสนเก้าหมื่น บาท สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ